แปลว่า จะเห็นว่าคำว่า loaf เปลี่ยน f เป็น ve เอ้ยเปลี่ยน f เป็น v แล้วเติม es ตามกฎที่เราเรียนมาถูกต้องไหม อันนี้ต้องบันทึกไหมคะ ไม่ต้องนะ ใช่ไหมคะ เพราะรู้อยู่แล้วนะ เปลี่ยนของ loaf ตรงนี้ try saying about this picture จากภาพนี้จะว่าไงดี อะ อะไรดี A carton, a cartons,
A carton of
a cartons of juice นะ จริงๆคุยครูเขียนนี่ก็ไม่ตรงกับกล่องเลย เพราะกล่องมันเป็นอะไร ต้องบอกว่า a carton of orange juice แต่ครูเขียนว่า a carton of apple juice แต่เป็นน้ำ apple นะ แต่จริงๆนี่เป็น orange juice นั่นเองนะ ก็ไม่ต้องแก้หรอกนะคะ นักเรียนก็รู้เอง อันนี้ว่าไงคะ อะ ฮะ A carton,
Of milk.
a carton of milk ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ
Three.
Yeah, three cartons, three cartons of milk นั่นเอง three cartons of milk ความแตกต่างแค่ตรงนี้เอง นี่คือ singular และ plural นะคะ ทีนี้ไปดูตรงนี้ Say about this picture. This thing we call it soft drink. Soft drink เนี่ย soft drink น้ำอัดลมทุกชนิดเนี่ยคือ soft drink แต่ชื่อที่กระป๋องนี่เป็นชื่อยี่ห้อเราก็ไม่ต้องพูดนะคะ soft drink นั้นจะบอกตรงนี้ว่าไงคะ
A can of soft drink.
Ah, yes, a can of soft drink, a can of soft drink. Very good. Next one.
Six cans of soft drink.
Yes, that's right. Six cans of soft drink. Okay. And next one. Lemonade, lemonade. Yes, a glass of lemonade, a glass of lemonade. Next.
Two
Yeah, two glasses of lemonade นั่นเองนะคะ two glasses of lemonade ยากไหมคะบอกแล้วว่าภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวนะโอเค take a look the word in box A and the word in box B. In box A, I will show you about the container, the words in terms of container, and in box B, I will show you about things of uncountable noun. The first word, what is it? What is it? Say this word. Tube. Tube. Next word. Paper. This word is soup. Yes. This word is tin. Next word. Flower. This word. Tea bag. Toothpaste. Next. Sheet. Two carton จริงๆ three bag กับ two carton เนี่ยยังเป็นคำที่ไม่ถูกต้อง เพราะจริงๆ ครูต้องการให้เรียนเขียนที่ถูกต้อง เพราะจริงๆ มันต้องเป็น three bags two cartons นะคะ แต่นี่ครูให้แค่คำนะคะ ยังไม่ถูกต้องนะ Next one milk นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเลือกคำนะคะ โดยนักเรียนนึกเองนักเรียนไม่ต้องเขียนและโยงเส้น แต่ครูให้ตัวอย่างมาว่าเนี่ยให้จับคู่คำทีนี้ครูโยงเส้นให้เห็น และให้นักเรียนเขียนกลุ่มคำในฟอร์มแบบนี้ ตัวอย่างอย่างเช่น a glass of water ถ้าเราโยงเส้นได้แบบนี้ หรือเลือกคู่ได้แบบนี้เราจะเขียนได้ว่าไง A tube of toothpaste นั่นเองใช่ไหมคะนักเรียนก็ลงมือเขียนข้อ 1 ข้อตัวอย่างก็ไม่ต้องนะคะ ข้อ 1 ครูจับคู่ให้แล้ว นักเรียนก็เขียนว่า a glass of toothpaste เขียนข้อ 1 ไปเลยค่ะ ข้อนี้คือข้อตัวอย่างนะคะ คือรูปแบบ pattern ของการเขียนที่ครูจับคู่ ข้อหนึ่งครูจับคู่ให้คือคำว่า tube กับคำว่า toothpaste ใช่ไหม เราต้องเขียนว่ายังไง ตอบพร้อมกัน
A tube of toothpaste.
Yeah, yes, okay. So, write sentence, write that. เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วไปข้อ2นะคะ ดูให้ดี ข้อ2ถ้าครูเลือกคำว่า tree bag เราจะไปจับกับคำว่าอะไรคะ ฮะ ลองดูที่ใช่ไหม Yes, tree bag กับ flower นะ tree bag กับ flower ฉันจะเขียนกลุ่มคำได้ว่าไงคะเดี๋ยวเราบอกพร้อมกันสิ
Three
ออกเสียงให้ถูกนะ
Three bags of flour.
Three bags of flour โอเค เขียนไปเลยนะคะ three bags of flour ข้อ2แล้วนะคะ โอเค Next, matching words. Tin and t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 in ไปไหนดี tin ไปจับคู่กับอะไรดี จับคู่กับ เหลืออยู่3อันน่ะจะจับคู่กับอะไร จับคู่กับ ที่เหมาะสมนะดูนะก็เหลือ3เท่ากันนะคะดูดีๆอ้าว tin ไปซุปเคยเห็นไหมซุปกระป๋องอ่ะเคยไหมคะ นะ ก็จะเขียนกลุ่มคำได้ว่าไงคะ
A tin of
Yes, a tin of soup นะคะ tin of soup ใส่ full stop ได้ไหม ใส่ full stop ได้ไหมคะ ใครตอบให้ชื่นใจหน่อยใส่ full stop ได้ไหม ได้ไหมคะ ทำไมถึงไม่ได้คะ เพราะเป็นประโยคหรือเปล่าตอบง่ายๆเลยที่นักเรียนเขียนเป็นประโยคไหมคะมีประธานไหม แล้วเราจะใส่จุดส่งเดชได้ไหม ไม่ได้นะคะไม่ได้เลยนะไม่ใช่จบคำใส่จุดอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยในตรงนี้คือกลุ่มคำจะใส่ full stop ได้ต่อเมื่อมันเป็นประโยคแค่นั้น นะอันนี้ประธานก็ไม่มีกริยาก็ไม่มีนี่แค่กลุ่มคำบอกแค่นั้นเอง เอาไปเลยค่ะอันที่สอง sheet น่าจะคู่กับอะไรคะ sheet sheet นี่แปลว่าแผ่นใช่ไหมนั้นแผ่นน่าจะคู่กับ paper นั่นเองกระดาษหนึ่งแผ่นหนึ่งชีตนะคะ นั้นเป็นกลุ่มคำก็จะได้ว่า a sheet of paper นั่นเองนะคะ sheet of paper และสุดท้ายนี่ไม่ต้องบอกเลยแน่นอนคือ two
Two
ฮะ
Two cartons of
ไหนบอกพร้อมกันสิ
Two cartons of milk.
Cartons of milk จริงไม่น่าอ่านยาก C A R car เนี่ย T O N ตัน carton of milk two cartons เขียนให้ถูกนะคะ two cartons นะ ตัวเลขก็ใส่เป็นตัวหนังสือนะคะ อ่ะไปเฉลยนะคะไปเฉลยไปดู นี่คือข้อตัวอย่างอ่านข้อตัวอย่างค่ะ
A glass of water.
แปลว่าไงคะ
น้ำหนึ่งแก้ว
อ่านด้วยแล้วแปลด้วย
A tube of toothpaste.
Translate in Thai.
ยาสีฟันหนึ่งหลอด
โอเค next one, the number two.
Three bags of flour.
Translate in Thai.
แป้งสาลีหนึ่งถุง สามถุง
สามถุง and next.
A tin of soup.
Okay, same Thai.
ซุปหนึ่งกระป๋อง
Yes. Number four.
A sheet
Translate in Thai.
กระดาษหนึ่งแผ่น
Number five.
Two cartons of milk.
Two cartons of milk.
Two cartons of milk.
นมสองกล่องนั่นเองนะคะถูกต้องหมดไหม หมดไหมคะ หมดไหม ยากไหมคะ ไม่ยากเลย เอาทีนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากลุ่มคำนะเขาไม่ใส่จุดข้างหลังท้ายนะคะ เพราะว่าเป็นกลุ่มคำทีนี้ไปดูคราวนี้แหละจะเป็นประโยค เอากลุ่มคำมาใส่ในประโยค อย่างเช่นประโยคนี้คือ There's a bottle of oil in the kitchen เห็นไหม